สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตพามาดูรถยนต์เข้าใหม่อีกแล้วนะครับ เป็นรถซิตี้คาร์นะครับจากค่าย Ford เป็น Ford Fiesta ตัว หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบแปด ครับ ตัวนี้เป็นโฉม ห้า ประตูนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดเลยครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันนะครับ รถนี้เพิ่งเข้าเลยมาถ่ายให้ดูสภาพกันก่อน คันนี้ราคาเบาๆครับ สองแสน นิดๆเองครับ ผ่อนสักประมาณแค่ สามสี่ พันราวๆเนี่ยครับ เนี่ยค่ะรถราคาเบาๆนี่ลองแวะมาดูคันนี้ได้เลยครับ สวยจริง นี่รถเพิ่งเข้านะครับ ภายนอกนี่สีขาวสวยเลยครับ ตัวนี้ของเขาก็จะมีในส่วนของชุดแต่งรอบคันมาให้นะครับ ลิ้นหน้าสเกิร์ตข้างนะครับ ลิ้นหลังแล้วก็สปอยเลอร์มาให้เลย ครบๆมาจากโรงงานเลยครับตัวนี้ ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในรถกัน ตัวเนี้ยรีโมทเขาเนี่ยครับ ฝาท้ายนี่เปิดด้วยไฟฟ้าได้นะครับ ครับ ก็เป็นแฮชแบ็กนะครับ พื้นที่วางสัมภาระนี่ค่อนข้างเยอะนะครับ กว้างพอสมควรตัวนี้ก็มีในส่วนของม่านบังตามาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวถอดล็อกมาครับตัวนี้นะครับ ใส่กิ๊บล็อกไปได้ ครับผม เบาะนี่ก็สามารถพับได้นะครับ แยก สี่สิบ หกสิบ นะครับเดี๋ยวเราให้ดูสภาพกันก่อนเนี่ยครับ รถมานี่สภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีชนแน่นอนนะครับ ไม่มีรอยไขเลยน็อตครับ เม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบคมชัดนะครับ สวยปกติ ครับผม ทางซ้ายทางขวานะครับ เดิมๆครับ สบายใจได้ ยางอะไหล่นะครับ อ่านี่ให้ดู ครับ สวยๆครับ เดิมๆเลยรถเพิ่งเข้านะครับ อาจจะดูมอมนิดนึงนะครับ มาให้ดูสภาพกันก่อน ครับ อ่ามาดูภายในรถกัน ครับ ภายในก็เป็นเบาะผ้านะครับ สีเทา นี่ภายในยังใหม่เอี่ยมเลยนะครับเนี่ย ครับ เจ้าของเดิมนี่ใช้รักษาเลยครับ เบาะที่อยู่ในสภาพใหม่เลย ครับ ตัวนี้เบาะเนี่ยพับได้เขาใช้งานสะดวกนะครับ ตัวนี้มันคล้ายๆเป็นปุ่มกดเนี่ยครับ กดแล้วก็ดึงลงมาเนี่ยครับ พับแยกได้นะครับ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ก็เพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระนะครับ ถ้าเรามีสัมภาระเพิ่มขึ้นตัวนี้ครับ โอ้รถสภาพสวยจริงครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับเนี่ย นี่เบาะเขาก็มีในส่วนของนี่ครับ กระเป๋าหลังมาให้ด้วยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย มีที่วางแก้วมาให้ครับ อ่ะมาดูกันต่อในส่วนของด้านหน้า นะครับ แผงข้างนะครับ ก็เนี่ยครับกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ มาตรฐาน ตัวนี้กระจกเนี่ยพับไฟฟ้าได้แล้วก็ปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันกุญแจก็เป็นกุญแจแบบพับนะครับ เป็นแบบพับตัวนี้อ่ะ โอ้คันนี้ใหม่ เก้าหมื่นแปดพัน ครับ ถือว่าใหม่อยู่เลยนะครับ รถปี สิบสาม ใหม่ เก้าหมื่นแปดพัน ครับ ก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ถ้าเวลาเราใช้เนี่ยบางทีถ้าคนไม่เคยขับรถยุโรปเนี่ยจะสับสนนิดนึงนะครับ อย่าง ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยก้านเขาอยู่ซ้ายมือนะครับ การปัดน้ำฝนจะย้ายมาอยู่ตรงขวามือแทนครับ แล้วเป็นอย่างเงี้ยเวลาเปิดไฟของเขาก็จะเป็นสวิตช์ครับ สไตล์แบบไฟแบบรถยุโรปครับ เหมือนเบนซ์ บี เอ็ม อย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นสวิตช์เปิดไฟมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปอยู่ที่ก้านนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็เป็นจอกลางนะครับ จอแสดงผลต่างๆนะครับ เนี่ยพวกวิทยุอะไรพวกนี้ครับ ก็จะมาแสดงผลตรงนี้ครับ สามารถปรับได้ใช้เป็นตัวนี้ครับ เป็นคล้ายๆจอยสติ๊กเนี่ยครับในการปรับ เลื่อนต่างๆครับ ตัวนี้มีบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ กดหมายเลขโทรศัพท์ได้จากตรงนี้เลยครับ ขยับลงมาก็ central lock มาอยู่ตรงนี้ ตัว central lock ครับ ขยับมาเป็นแอร์นะครับ เป็นแบบมือปรับครับผม เลื่อนลงมาก็เป็นในส่วนของเกียร์อัตโนมัติครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นจุดชาร์จไฟนะครับ สายเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ สายเสียบ ยู เอส บี นะครับ มาอยู่ตรงคอนโซลกลางตรงนี้ มีที่วางแก้วครับ ระบบความปลอดภัยให้มาก็เป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับ ตัวนี้ก็พวงมาลัยเป็น multi ด้วยนะครับ ปรับควบคุมเครื่องเสียงได้จากพวงมาลัย รถสภาพภายในนี่สวยๆอยู่เลยนะครับเนี่ย นะครับคอนโซลเนี่ยช่องแอร์ไม่มีแตกนะครับ สภาพสมบูรณ์เลยครับ หน้าจอนี่ติดครบหมดนะครับ รถสวยครับ ในงบประมาณ สองแสน เนี่ย ผมว่าถือว่าโอเคเลยนะครับ นะครับเบาะ เนื้อแน่นๆเลยครับ ผ้าก็สะอาดเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูในด้านคนขับเมื่อกี้ลืมให้ดูไป ครับ นะครับด้านคนขับเนี่ยเบาะนี่ครับยังอยู่สภาพสมบูรณ์อยู่เลย นะครับปีกก็ไม่มียุบไม่มีย่นนะครับ แน่นๆอยู่เลยครับคันนี้ ครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับเอออีกจุดหนึ่งอ่ะที่ผมชอบเนี่ยเดี๋ยวลองให้ดู คือบางทีเนี่ยรถเนี่ยถ้าเราเป็นแบบรถญี่ปุ่นนะบางทีอารมณ์เนี่ยเวลาเนี่ยครับรถเนี่ยเนี่ยฟังเสียง คือประตูเขานี่ค่อนข้างหนักเลยนะครับ เหล็กเนี่ยเขาค่อนข้างหนาเลยครับ ลองแวะมาดูได้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวแจ้งราคาให้ทราบกัน มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับอ่าอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับว่ารถเพิ่งเข้านะครับ ยังไม่ได้ล้างความสะอาดครับ มาให้ดูสภาพก่อนเนี่ยครับ ฝากระโปรงนะครับ แนวซิลิโคนนี่เดิมๆนะครับ จากโรงงานเลยนี่ จิ้มไปนี่รอยเล็บขึ้นเลยนะครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่มีรอยไขนะครับเนี่ยครับน็อตฝากระโปรง นะครับไม่เคยไขเลยครับ ไม่มีรอยประแจไข ครับ มาที่แก้มขวานะครับนี่สีแต้มเดิมๆจากโรงงานนี่ยังอยู่เลยนะครับ คานหน้านะครับมีพลาสติกปิดอยู่อาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่สติกเกอร์ต่างๆเนี่ยครับ ครบนะครับมีสีแต้มหัวน็อตนี่อยู่ครบครับ ให้ดูสภาพเครื่องก่อน อาจจะดูมอมนิดนึงนะครับเนี่ยให้ดูแห้งๆนะครับไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มนะครับ ครับ เครื่องนี่แห้งๆอยู่ ขวานะครับนี่ครับ รถสภาพสวยครับไม่มีชนนะครับคันนี้สบายใจได้ สำหรับ Ford Fiesta นะครับตัว หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบสาม นะครับโฉม ห้า ประตูตัวท็อปสุดของเราตั้งราคาไว้อยู่เพียง สองแสนห้าพัน บาทครับ ลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่นะครับกดติดตามทางช่อง YouTube ผมไว้ได้นะครับ จะมีรถสวยๆใหม่ๆนะครับมาลงให้ดูอยู่เสมอหรือสามารถโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด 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 เจ็ด ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ